สวัสดีค่ะ หมอเหมี่ยวนะคะ แพทย์หญิงปิยภักดิ์วรกิจศิรินะคะ กุมารแพทย์นะคะ วันนี้คุณหมอมาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่อีกแล้วนะคะ inbox มาสอบถามกันมากมายเลยว่าการชงนมให้ลูกจริงๆแล้วชงยังไงคะคุณหมอชงยังไงถึงจะถูกวิธีไม่จางไปไม่ข้นไปลูกท้องไม่ผูกลูกท้องไม่อืดนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ใครชอบฝากกดถูกใจที่หน้าเพจ Baby Matter by หมอเหมี่ยวนะคะ มีคลิปใหม่ๆจะได้อัปเดตกันนะคะ หรือว่ากด Subscribe ที่ช่อง YouTube Baby Matter by หมอเหมี่ยวกดกระดิ่งได้นะคะอ่ะเรามาดูการชงนมนะคะนี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากที่ไหนนะคะ การชงนมนะคะ นมผงนะ จริงๆแต่ละบ้านเนี่ยมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปนะคะอ่า เอ่อจริงๆอ่ะคุณหมอก็สนับสนุนอยู่แล้วว่านมแม่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าบางบ้านถ้ามีเหตุผลว่าออกไปทำงานนมไม่พอก็ต้องกินนมนมผงนมผสมที่เราชงใช่ไหมคะ หรือว่าหลังผ่าตัดคลอดถ้านมมาไม่พอในช่วงแรกก็อาจจะมีการชงนม ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกบ้านอาจจะ มีความรู้ประกอบไว้ใช้กันนะคะ การชงนมอันดับแรกเลยนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาด ล้างมือสบู่ด้วยสบู่ให้สะอาดนะคะ สอง ภาชนะที่เตรียมนะคะ จะต้องนึ่งอบแห้งให้สะอาดนะคะ หรือต้มในขณะน้ำเดือดมากกว่า สิบ นาทีแล้วทำให้แห้งให้สะอาดนะคะ ผึ่งไว้ให้แห้งให้สะอาดนะคะ ก่อนนำมาชงนมนะคะ อ่า อันดับที่สองก็คือการที่เราต้องเติมน้ำลงไปก่อนเติมนม ทริคสำคัญนะคะ เติมน้ำก่อนเติมนมนะคะ อ่า และสำคัญคือเช่น เราจะใช้นมหนึ่งออนซ์ใช่ไหมคะ น้ำที่ใช้ก็คือน้ำ สามสิบ ซีซี หรือน้ำหนึ่งออนซ์ สามสิบ ซีซี เท่ากับหนึ่งออนซ์นะคะ สำคัญคือต้องเป็นน้ำต้มสุกที่ปล่อยไว้เย็นแล้วนะคะ หรือเราจะใช้เป็นใส่น้ำร้อนลงไปหนึ่งส่วน ต้มสุกร้อนลงไปหนึ่งส่วน และใส่น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วอีกสัก สองถึงสาม ส่วนได้ จะได้อุณหภูมิประมาณ สี่สิบ องศา ที่เราไว้ อ่า ไว้ชงนมไม่ทำให้คุณภาพของนมเสียไปนะคะ อ่า สมมุติเราจะชงนมนะคะ หนึ่งออนซ์ เราเติมน้ำลงไปก่อน น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ เติมลงไปก่อน สามสิบ ซีซี หลังจากนั้นเราก็เติมนมลงไป หนึ่ง ช้อนนะคะ อ่า แล้วก็เขย่านะคะ สำคัญคืออย่าเขย่าแรง เพราะว่าถ้าเขย่าแรงจะเกิดฟองนะคะ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ลูกท้องอืดได้นะคะ เวลาเขย่าก็เขย่าวนๆๆให้นมละลายนมยุคใหม่นี่ละลายง่ายอยู่แล้วนะคะ สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเวลาชงนมช้อนที่ใช้ชงนมนะคะ เอามาจากกระป๋องไหน เอามาจากกล่องไหน เอามาจากยี่ห้อไหน ใช้ช้อนนั้นเลยนะคะ เช่นช้อนเล็ก ส่วนใหญ่ช้อนเล็กนะคะ ก็จะใช้คู่กับน้ำประมาณหนึ่งออน หนึ่งช้อนน้ำหนึ่งออน แต่ถ้าบางยี่ห้อที่เป็นช้อนใหญ่นะคะ เขาก็จะระบุไว้เลยว่า หนึ่งช้อนเท่า อ่า ร่วมกับน้ำสองออนนะคะ หรือ หกสิบ ซีซี อันนี้เราควรจะต้องอ่านฉลาก อ่านข้างกระป๋องข้างกล่องก่อนชงนมทุกครั้งนะคะ ว่านมของเราเป็นช้อนเล็กหรือช้อนใหญ่นะคะ อ่า สำคัญเลยถ้าเราเติมนมลงไปก่อนเนี่ย ปริมาณน้ำที่เติมลงไปเนี่ยบางทีมันจะน้อยกว่าความเป็นจริง ทำให้เกิดนมข้นได้นะคะ เพราะฉะนั้น อ่า เติมน้ำลงไปก่อนปริมาณที่เราต้องการ เช่น สาม ออนก็น้ำเท่าไหร่คะ เก้าสิบ ซีซี นะคะ อ่า แล้วเติมนมลงไป สาม ช้อนนะคะ อ่า ต้องดูฉลากด้วยว่า ถูกไหม ช้อนเรา หนึ่ง ช้อนน้ำหนึ่งออนไหม หรือ หนึ่ง ช้อนน้ำสองออน ต้องดูตามฉลากให้เรียบร้อยนะคะ ทริคอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า น้ำร้อน น้ำต้มสุกที่เราจะเอามาพักไว้ให้เย็นแล้วเนี่ย เราควรจะใส่ในโถแก้ว อ่า เพราะว่าถ้าโถพลาสติกเป็นไงคะ น้ำร้อนบางทีพลาสติกเราบาง มันก็จะทำปฏิกิริยากับสารในพลาสติกได้ ก่อให้เกิดสารที่เป็นพิษได้เหมือนกันนะคะ นมกระป๋องที่เปิดแล้วนะคะ อ่า ส่วนใหญ่ก็คือเก็บไว้ได้แค่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ควรจะจดวันที่ วันที่เราเปิดใช้ครั้งแรกก่อนนะคะ และเก็บไว้ได้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ เวลาเราใช้นมเสร็จแล้วเราต้องปิดฝาให้สนิทนะคะ ถ้าไม่งั้นนมจะชื้นได้ นมผงก็ควรจะเก็บในที่แห้งที่สะอาดนะคะ ไม่ร้อนไม่ตากแดดนะคะ อ่า สำคัญมากเลยเนาะ นมแต่ละอย่างนะคะ อ่า นมแม่ก็ดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนนมไม่พอจริงๆก็ใช้นมผสมได้เนาะ อ่า ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็ inbox สอบถามมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะทำคลิปอัปเดตกันนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตาม ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้คุณหมอได้นะคะ ไว้ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ